สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดสกอร์สูงแรก by จ๊าบนะครับประจำวันที่ สิบสาม กันยายนปี หกห้า นะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็มีทีเด็ดมาอีกหนึ่งคู่นะครับโอ้เมื่อคืนนี้สุดยอดเลยนะฮะทีม เอส เค บานครึ่งแรก หก ลูกเลยนะครับวันนี้ส่วนวันนี้นะครับมีคู่ทีเด็ดอีกแล้วนะครับในรอบตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับคู่ดึกนะฮะ ในลีกคอนเฟอเรนซ์ลีกของอังกฤษนะครับระหว่างทอคียูไนเต็ดและก็ทอคีนะฮะอ่านว่าทอคียูไนเต็ด โชลิฮันมอนะครับทีมเยือนนะครับส่วนอันดับทั้งสองทีมนี้ก็ทอทอคีเองก็อยู่อันดับที่หกนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับส่วน โชติฮันมอนะครับอยู่อันดับที่สี่นะครับชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งนะครับถือว่าฟอร์มก็ใช้ได้นะครับสามทีมสองทีมนี้พบกันนะครับสามนัดล่าสุดเองก็ โชติฮันมอก็ชนะ สองศูนย์ นะครับ ทอคีก็แพ้ หนึ่งสอง แล้วก็ทอคีทอคีนะฮะชนะ สองศูนย์ นะครับเปลี่ยนกันแพ้เปลี่ยนชนะนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะผลงานล่าสุดเองของ อ่าทอคียูไนเต็ดเนี่ยไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ เพิ่งไป ชนะเซาท์เอนด์ยูไนเต็ดมา สองหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้บ็อกกิ้ง หนึ่งสาม แพ้ เมสโตนยูไนเต็ดมา ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนโชติฮันมอร์เนี่ยก็เพิ่งชนะฮันติงแคมมา ห้าหนึ่ง นะครับโอ้โหสุดยอดนะฮะแต่ว่าแพ้แพ้น็อตเคาน์ตี้มา ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ชนะด็อกกิ้งวอนเดอร์ เอฟ ซี มา สามศูนย์ นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ อ่าส่วนในเรื่องของคะแนนอ่าราคาใช่ไหมราคา ราคาเนี่ยก็เปิดมาไปฝั่งของทีมเยือนนะครับอย่าง อ่าทีมเยือนอย่างโชติฮันมอเนี่ย นะครับจากสองเป็น หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ อ่าแล้วก็ฝั่งทีมเจ้าบ้าน ทอคีเนี่ยจาก สามจุดสองศูนย์ ขึ้นเป็น สามจุดแปดศูนย์ นะฮะ โอ้แบบนี้มีโอกาสที่ทีมเยือนน่าจะมีโอกาสชนะเป็นอย่างมากนะฮะถ้าดูจากราคาแล้ว นะครับส่วนราคาต่อเองก็เหมือนกันนะครับ ต่อจากต่อควบนะครับขึ้นเป็น ศูนย์จุดห้า นะฮะราคาน้ำก็ ศูนย์จุดแปดสาม เนี่ยยิ่งมีโอกาสชนะที่หนึ่งลูกอีกนะครับถ้าเป็นคู่นี้นะฮะ ส่วนสูงต่ำเต็มเกมเองนะฮะไหลขึ้นจาก สองจุดเจ็ดห้า เป็น สาม นะครับส่วนราคาน้ำก็ ศูนย์จุดเก้าแปด แล้วก็ ศูนย์จุดแปดสาม ฝั่งต่ำนะฮะคิดว่าคิดว่าคู่นี้น่าจะ น่าจะไม่เกินอ่าสามประตูนะฮะคิดว่าน่าจะอยู่ราวๆสองถึงสามประตูนะครับถ้าเฉือนชนะกันแบบนี้น่า ต่อ ศูนย์จุดห้า แบบนี้น่าจะมีโอกาสชนะที่หนึ่งลูกนะฮะอาจจะเป็น หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง นะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีประตูตั้งแต่ครึ่งแรกนะฮะคิดว่าน่าจะเปิดเกมลูกใส่ตั้งแต่ครึ่งแรกเลย ครับคิดว่าน่าจะมีอย่างน้อยๆหนึ่งประตูในครึ่งแรกนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีในครึ่งแรกสู้กันไปสู้กันมาไม่สามารถมีประตูได้ก็คิดว่าครึ่งหลังน่าจะมีอย่างน้อยๆหนึ่งประตูหรือสองประตูนะฮะจากการวิเคราะห์แล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในรอบตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับทอคีแล้วก็ ยูไนเต็ดไอ้ทอคียูไนเต็ดแล้วก็โชติฮันมอครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ